ตอนที่เตี่ยของทรายเสียเนี่ย ไม่มีข่าว ไม่มีกระแส ก็เลยไม่มีคนจ้องตรวจสอบ เรื่องมันก็เลยจบที่ไอ้คนชั่วเนี่ยมันก็ยังลอยนวลอยู่ในสังคมได้ไง ผมไม่ได้ว่าใครนะ คนที่มีเกียรติ รักในหน้าที่ของตัวเองเนี่ยผมเชื่อว่ายังมี แต่พวกเราแค่ซวยไง ก็เลยโดนในพวกหลุมดำในองค์กรอะปล่อยให้เตี่ยของทรายเนี่ยตาย
คุณก็เลยทำให้เรื่องของคุณกัทลีเป็นข่าว
ใช่ ผมแค่ช่วยเจ้าหน้าที่เขาหาเบาะแสอะ คือบางทีเนี่ยกล้องที่เจ้าหน้าที่เขาเจออะ มันอาจจะเสีย แต่ว่าถ้าเราบิวให้เรื่องนี้เป็นกระแสได้เนี่ยนะ มันก็จะมีคนมาช่วยเราหาหลักฐานมากขึ้นไง
งั้นแปลว่าคราวนี้ เราอาจจะมีหวัง จับคนที่ขับรถชนคุณกัทลี แล้วเราก็จะมีพยานมัดตัว ว่ารางรองเป็นคนบงการทั้งหมดใช่ไหม
ทรายพูดว่าอะไรนะครับ?